ครับสู่แหลงข่าวชาวใต้นะครับนะวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของ การจัดงานประเพณีอนุรักษ์เต่าทะเลจังหวัดพังงาประจำปี 2567 ครับหน่วยงอมเขาบอกจังหวัดพังงานี่มีการส่งเสริมอนุรักษ์เต่านะครับโดยเฉพาะเต่ามาเฟือง
ค่ะ
ซึ่งเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์เกิดก่อนมนุษย์ประมาณ
อืม อืม
1,500 ปีนะครับทางจังหวัดพังงาพยายามผลักดันให้เป็นเต่าขูจังหวัดพังงานั่นเองครับ
ค่ะ อืม
ก่อนหน้านี้วาเลนไทน์ใช่ไหมก็จัด
เขามีกิจกรรมใช่ไหม
ไอ้เต้านะครับมาแต่งงานกันก็คือน้องจำปูเนี่ยแต่งงานกับเต้านะครับที่เข้าเท้านะครับนะบ่งบอกรักที่ยืนยาว
<laughs> อืม
มาเลวครั้งหนึ่งนะครับเพราะนี่กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับในห่วงระหว่างวันที่1เนี่ยเปิดต่อเช้าเลยใช่ไหม1
ค่ะ
ถึง 10 มีนาคมนี้เป็นผันพรื้บาง
ค่ะ
วันนี้เราไปซูมพูดคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับท่านสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาตอนนี้ท่านอยู่ที่ห้องประชุมจังหวัดพังงานะครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพัชรีคุณสุรชัยครับ
ค่ะต้อนรับเข้าสู่แหลงข่าวชาวใต้ค่ะท่านค่ะเมื่อสักครู่นี้ค่ะเราพูดกันไปแล้วนะคะถึงความสำคัญของเต่ามะเฟืองกับจังหวัดพังงาค่ะตอนนี้อยากจะให้ท่านได้พูดถึงความเป็นมาของการจัดประเพณีอนุรักษ์เต่าทะเลจังหวัดพังงาค่ะว่ามีที่มาที่ไปเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ครับ อืม ครับ
ครับครับขอบคุณครับ การจัดประเพณีอนุรักษ์เต่าทะเลเราเริ่มมาตั้งแต่ปี 2513 นะครับก็ถือว่า 50 กว่าปีมาแล้วนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
หลักๆก็เกิดขึ้นจากกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็กลุ่มชาวบ้านที่มีความรักหวงแหนในทรัพยากรนะครับในโดยเฉพาะเต่ามะเฟืองซึ่งเป็นสัตว์หายากแล้วก็ใกล้สูญพันธุ์นะครับก็จึงร่วมกันจัด
อืม ครับ อืม
ประเพณีอนุรักษ์เต่าทะเลขึ้นมาต่อเนื่องไปจนถึงปัจจุบันครับ
อ
อืมืค่ะ
ม
ถ้าพูดถึงความสำคัญค่ะตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราไปพังงาเนี่ยหนึ่งสิ่งที่เราจะคิดถึงก็คือเต่ามะเฟืองแล้วล่ะความสำคัญของการจัดประเพณีนี้เป็นยังไงคะท่าน
ครับ ก็คง เราพยายามจะสร้างกิมมิคในตัวนี้เนื่องจากว่าเต่ามะเฟืองเป็นสัตว์อนุรักษ์แล้วก็เป็นสัตว์พื้นถิ่นเป็นสัตว์น้ำพื้นถิ่นของเรานะครับเราก็
อืม
โดยเฉพาะเป็นสัตว์ที่เริ่มใกล้สูญพันธุ์เนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็ความสำคัญของเต่ามะเฟืองเนี่ยเป็นสัตว์ที่ ช่วยกินตัว สาหร่ายทะเลนะครับหาก
อื
ค่ะ
ไม่มีเต่ามะเฟืองเนี่ย
ม
สาหร่ายทะเลคงเต็มหาดเราอะนะครับทีนี้
อืม
อืม
ก็ที่ผ่านมาเนี่ยจะโดนขโมยนะครับแล้วก็เอาเต่ามะเฟืองเนี่ยไปทำเป็นอาหารนะครับก็จะทำให้สูญพันธุ์เร็วขึ้นนะครับอันนี้จึงเป็นประกอบกับจังหวัดพังงามียุทธศาสตร์ในเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะครับเป็นนโยบายที่ผู้ว่าการจังหวัดร่วมกับส่วนราชการทุกส่วนขับเคลื่อนตัวนี้ครับเป็นที่มาของการ
อ๋อ
จัดงานครั้งนี้ครับ
ครับพรุ่งนี้แล้วนะครับวันที่1มีนาคมวันเริ่มแรกนะครับตอนนี้มีความพร้อมในการจัดประเพณีนี้ยังไงบ้างครับท่านครับ
ค่ะ
ครับอีกทีได้ไหมครับพอดีเสียงกล้องนะครับ
ครับท่านครับพรุ่งนี้จะมีพิธีเปิดแล้วนะครับพรุ่งนี้เป็นวันแรกใช่ไหมครับ1 มีนาตอนนี้ความพร้อมในการจัดกิจกรรมยังไงบ้างครับ
อ๋อครับ ครับ ครับพรุ่งนี้จะเป็นวันเปิดนะครับเราจะจัดงานในวันที่1ถึง10มีนาคมนะครับ
ค่ะ
ช่วง 8 โมงครึ่งก็จะเป็นการบวงสรวงนะครับเจ้าพ่ออันดามันนะครับก็คือเป็นเต่ามะเฟืองนะครับขนาดใหญ่นะครับ
ครับ อืม
พรุ่งนี้ที่เราจะดำเนินการเปิดก็จะมีการร่วมกันปล่อยเต่ามะเฟืองเนี่ยฮะเต่าทะเลอื่นๆด้วยนะครับลงทะเลพร้อมกันนะครับจากนั้นก็คงจะเป็นเรื่องนิทรรศการนะครับการให้พื้นฐานความรู้ของเต่าทะเลนะครับการจัดผลิตภัณฑ์โอท็อป
อืม
ร้านค้าชุมชนนะครับขบวนพาเหรดรวมทั้งศิลปินที่มีชื่อเสียงต่างๆครับก็จะมาร่วมแสดงให้เราในการสร้างคอนเทนต์ให้มันกว้างใหญ่ขึ้นแล้วก็เพื่อที่เอาลงปฏิทินของททท.การท่องเที่ยวให้
อืม
อืม
ได้ครับ
อืม
ค่ะ คราวนี้นะคะพูดถึงการเตรียมความพร้อมแน่นอนว่าน่าจะพร้อมแล้วล่ะเพราะว่าพรุ่งนี้จะเริ่มงานกันแล้ว
ครับ
มาพูดถึงพื้นที่อนุรักษ์เต่าทะเลหรือว่าพื้นที่ในการวางไข่ของเต่าทะเลกันบ้างค่ะมีพื้นที่ไหนบ้างคะท่านผู้ว่า
ครับของเราเป็นพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดพังงาเนี่ยมีพื้นที่ชายหาดยาวเหยียดเกือบ250กิโลเมตรนะครับก็
อืม
นึกภาพเอาว่าเราขับรถจากกรุงเทพไปโคราชเนี่ยอันนี้เป็นชายหาดของเรา
อืม
โอ
ทั้งหมดนะครับ
้
พื้นที่อนุรักษ์เต่าทะเลที่ปรากฏการวางไข่ของเต่าทะเลมากที่สุดจะอยู่บริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยานนะครับ ของหาดท่าไทรสวนตาจิมเขาหน้ายักษ์นะครับอุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดสนามกอล์ฟอเกวล่านะครับเกาะคอเขาหาดท่าไร่หาดบ่อไหลหลายจุดนะครับอันนี้เป็นคร่าวๆนะครับ
อืม
ค่ะ
เนื่องจากว่าบริเวณนั้น แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับของท้องทะเลอันดามันในส่วนของจังหวัดพังงาครับ
ครับ
อืม
อืม
เราได้มีการศึกษาไหมคะท่านว่าช่วงวัยของแม่เต่าที่ขึ้นมาวางไข่เนี่ยจะมีช่วงอายุอยู่ประมาณไหน
อายุ ในอายุของเต่านี้ เท่าที่ทางวิชาการนะครับอย่างน้อย 80 ปีนะครับเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ
แล้วก็โดยที่เราพอเราปล่อยไปเนี่ยเราจะฝังชิปไว้นะครับเราก็จะรู้การเคลื่อนไหวของเขานะครับสำหรับพรุ่งนี้เนี่ยการปล่อยเต่าที่ให้ชาวบ้านมีส่วนร่วมเนี่ยนะครับเขาก็จะตั้งชื่อเนี่ยน้อง
อืม
ค่ะ
เต่าเนี่ยแล้วก็ปล่อยลงทะเลนะครับเขาก็จะสามารถติดตามได้ว่าเต่าตัวนี้ไปที่ไหนตอนนี้ไปอยู่ที่มหาสมุทรไหนอะไรประมาณนี้
อืม
อ
แต่โดยืพื้นฐานของเต่ามะเฟืองเนี่ยเป็นสัตว์ที่ฉลาดแล้วก็จำแหล่งกำเนิดของตัวเองได้ทุกๆปีเขาจะกลับมาที่แหล่งที่เขากำเนิดนะครับอันนี้ก็จะ
ม อืม
อืม
เป็นแหล่งยืนยันว่าพังงาเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ แหล่งกำเนิดของเขาครับเป็นจำนวนมากอยู่ที่นี่ครับ
อืม อืมครับ
อ๋อ
ในส่วนจังหวัดพังงาเองเรามีการอนุบาลเต่าหลากหลายสายพันธุ์นะครับมีสายพันธุ์อะไรบ้างครับท่านผู้ว่าครับ
ครับของเรามีไม่ต่ำกว่า4ชนิดนะครับ
ค่ะ
อืม
ชนิดแรกก็จะเป็นเต่าตะหนุนะครับ
ครับ
เต่ากะนะครับเต่าหญ้าแล้วก็เต่ามะเฟืองนะครับซึ่งเต่าแต่ละชนิดก็จะมีความสามารถในการ
อืม
ทำลาย ที่เป็น วัชพืชนะฮะโดยเฉพาะสาหร่ายทะเลหญ้าทะเลนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ไม่งั้นเรา จะมีปัญหามลภาวะตรงนี้ครับ
อืม
นะคะก็ถือว่ามีเต่าหลากหลายสายพันธุ์นอกจากเต่ามะเฟืองก็ยังมีอีกเนาะแล้วก็กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้วค่ะถ้าให้ท่านผู้ว่าได้เล่าให้เราฟังสักนิดนึงว่าไฮไลท์ของงานที่ไม่ควรพลาดเลยมีอะไรบ้างคะท่าน
อืม
ครับแรกๆก็คือต้องร่วมเราจะร่วมกันปล่อยเต่าทะเลเนี่ยนะครับจำนวนตอนนี้ก็มีจำนวน73ตัวนะครับแต่ละตัวก็จะมีชื่อของตัวเองนะครับให้ประชาชนมีส่วนร่วมนะครับต่อจากนั้นเราก็จะมีนิทรรศการนะครับการเรียนรู้วงเวียนชีวิตของเต่านะครับการจัดโอท็อปต่างๆก็ดีนะครับเนื่องจากว่าของเรามีสินค้าที่เป็นโอท็อปอยู่หลายชนิดหลายตัวนะครับรวมทั้งร้านค้าที่อยากให้
ค่ะ
ชาวบ้านได้มีส่วนร่วมการนำอาหารอร่อยหรือผลิตภัณฑ์เด็ดๆของแต่ละองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับจากนั้นก็จะร่วมกันแห่มีขบวน แห่นะครับซึ่งจัดตั้งมารวมทั้งศิลปินต่างๆนะครับที่มาร่วมแสดงตลอด10วันครับ
อืมเรา
อันนี้ขออนุญาตถามนิดนึงค่ะว่าพรุ่งนี้ชาวบ้านที่ไปร่วมเนี่ยทุกคนมีโอกาสได้ร่วมกันตั้งชื่อน้องเต่าเหรอคะท่านผู้ว่า
ครับ
ตอนนี้หมดแล้วครับต้องขอ
อ๋อตั้งชื่อไปแล้ว
ครับเนื่อง
คือน้องเต่ามีชื่อหมดแล้วใช่ไหมคะ
มีชื่อหมดแล้วนะฮะ
ครับครับเนื่องจาก
อ่า
อืม
ว่าคนมีความสนใจเยอะนะครับแล้วก็การอนุบาลหรือว่าการผลิตเต่านี้ต้องใช้เวลานะครับอันนี้
อ๋อ ค่ะ
อืม
ประมาณนี้ครับ
นะครับ ปีนี้มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานใดบ้างครับท่านผู้ว่าครับ
ขออีกทีครับ
ครับปีนี้ได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานใดบ้างครับในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ครับ
โอ้ครับครับในเรื่องการบูรณาการนะครับก็อันแรกก็คือของกระทรวงทรัพย์นะครับอุทยานแห่งชาติต่างๆนะครับองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการนะครับเข้ามามีส่วนร่วมแต่ที่ขาดไม่ได้คือ พี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะเห็นว่ากิจกรรมนี้นะคะนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะมีการส่งผลต่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวของพังงาเรายังไงบ้างคะท่าน
อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเนื่องจากว่าจังหวัดพังงาเดินยุทธศาสตร์เรื่องการท่องเที่ยวควบคู่ไปกับการอนุรักษ์นะครับก็เรามีพื้นที่สวยงามต่างๆนะครับชายหาดพื้นที่อนุรักษ์นะครับพื้นที่โบราณ
ค่ะ
สถานนะครับเราหลากมิติน้ำตกธรรมชาติต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างกิมมิคนะครับในการให้โดยเฉพาะชาวต่างชาติเนี่ยจะให้ความสำคัญแล้วก็ จะ
อืม
ชอบเกี่ยวกับการอนุรักษ์สัตว์น้ำนะครับโดยเฉพาะเต่ามะเฟืองนี่เป็นสัตว์ที่น่ารักเนี่ยนะฮะลักษณะ
ค่ะ
อืม
เขาจะเดินจะไปตรงไหนเนี่ยนะครับก็คิดว่าคง เราก็ออกเป็น ออกทางภาคภาษาไทยแล้วก็ภาคภาษาอังกฤษนะครับเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับเข้ามาร่วมในประเพณีนี้ทุกคนนะครับพี่ว่าคงจะมีได้รับการตอบรับที่ดีครับ
ครับปัจจุบันนี้ชาวพังงาตื่นตัวในการอนุรักษ์เต่ามะเฟืองกันยังไงบ้างครับท่านผู้ว่าครับ
ครับเราก็พยายามสร้างกระแสนะครับโดยเฉพาะที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเรื่องการที่เต่ามะเฟืองซึ่งมีอายุจำนวน อายุเยอะแล้วนะครับไปติด
ค่ะ
อวนติดอะไรทำให้ต้องตายลงนะฮะแล้วก็ขณะที่
อืม
เป็นแม่เต่าที่พยายามจะกลับมาหาลูกเต่าของตัวเองที่วางไข่ไว้นะครับนี่ก็ไปติดอวนของชาวบ้านนะครับอันนี้ก็ทำให้
อืม
เราก็เลยดูมองว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้บ่อยๆเต่ามะเฟืองคงสูญพันธุ์แน่นะครับก็เลยสร้างกระแสให้ชาวบ้านมีความรักความหวงแหนแล้วก็เข้าใจในทรัพยากรนี้นะครับก็คิดว่าคงจะได้รับการ ตื่นตัวมากยิ่งขึ้นนะครับจากการที่เราลงมาทำอย่างจริงจังในครั้งนี้ครับ
อืมนะครับ
ก็ถือว่าชาวบ้านเองก็ให้ความร่วมมือในการที่จะช่วยกันอนุรักษ์เต่ามะเฟืองซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ที่คู่จังหวัดพังงาไปแล้วตอนนี้นะคะท่าน
อืม ครับ
ครับ
ค่ะ
เอาละครับท่านครับถ้าไปงานนี้นะครับ1-10 มีนาคมนอกจากไปปล่อยเต่าไปเที่ยวงานแล้วจังหวัดพังงาตอนนี้มีอะไรดีๆอยากจะนำเสนอไหมครับท่านว่าครับมาเที่ยวจังหวัดพังงาครับ
โอ้ก็เราก็มี นอกจากธรรมชาติสวยงามแล้วนะครับเราก็มีอาหารอร่อยนะครับ
ครับ
ที่พักผ่อนหย่อนใจต่างๆนะครับแล้วก็แหล่งโบราณสถานเมืองเก่าต่างๆนะครับ ก็อยากเชิญชวนนะครับพี่น้อง
ค่ะ
ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับมารู้จักพังงาให้มากขึ้นนะครับเมืองในหุบเขาครับ
เชิญเที่ยวงาน
ค่ะแล้วก็สุดท้ายค่ะเชิญชวนเจาะจงไปเที่ยวงานที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้หน่อยค่ะท่านผู้ว่าคะ
ครับก็วันที่1 ถึง 10นะครับมีนาคมนะฮะก็อยากเชิญชวนพี่น้องทุกท่านแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับจากทุกแห่งนะครับมารู้จักพังงาพี่น้องพังงาเป็นคนจิตใจดีนะครับก็พร้อมต้อนรับกับทุกๆท่านที่มาเยือนเราครับ
นะครับก็ไปเที่ยวกันได้นะครับ 1-10 มีนาคมนะครับมีเสื้อสวยๆจำหน่ายด้วยนะครับท่านผู้ว่า
ค่ะ อ่า
มีเสื้อด้วยนะครับเสื้อเนี่ยนะครับอย่างที่พิธีกรใส่นะฮะไหมครับ
ครับผม
ก็ซื้อภายในงานได้ใช่ไหมคะท่าน
นี่ครับตัวละ299 บาทรายได้เข้ากับกองทุนอนุรักษ์นะครับเต่าทะเลนะครับก็รายได้ทุกบาททุกสตางค์ในเราใช้ในกิจการประโยชน์นะครับเพื่อเวลา
อืม
ชาวบ้านไปพบเนี่ยสามารถเอาเต่าเนี่ยเราจะจ่ายเป็นเงินให้นะครับในการอนุรักษ์ร่วมอนุรักษ์กับเราเนี่ยครับ
อืม อ่า
ครับผมเอาละครับวันนี้แหล่งข่าวชาวใต้ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้ว่าที่ให้เกียรติทางรายการขอบพระคุณมากนะครับท่านผู้ว่าครับ
ขอบพระคุณค่
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ะ